สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ทำคลิปแนะนำในเรื่อง Technical Analysis กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาดูกันในเรื่องแนวรับแนวต้านนะคะ มาดูกันว่าเขาตียังไง ตีที่จุดไหน และเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ อย่าพลาดกันเลยนะคะ เพราะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยไม่ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราทำความเข้าใจกับมันดีๆแล้วเนี่ย เราสามารถใช้เพียงแค่แนวรับแนวต้านเนี่ยเทรดได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีอินดิเคเตอร์ตัวอื่นก็ได้เลยนะคะ มาติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูจากกราฟจริงๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันก่อนสำหรับมือใหม่เลยที่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะ เวลาที่ กราฟมันเคลื่อนตัวนะคะ กราฟราคามันเคลื่อนตัว ถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ย มันก็จะเคลื่อนตัวขึ้นใช่ไหมคะ อ้าวไม่ติด อ่ะ เป็นขาขึ้นกราฟจะเคลื่อนตัวขึ้น เสร็จแล้วเขาจะไม่ขึ้นไปตลอดเป็นเส้นตรงแบบนี้ ไม่มีการย่อเลย หรือว่าไม่มีการลงเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นเทรนขึ้นเนี่ย มันขึ้นยังไงก็คือ มันจะขึ้นเสร็จเวลาที่เขาย่อตัวลงมีแรงแรงขายกลับมาเนี่ยจะย่อลงน้อยกว่านะคะ คือลงนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นต่อแล้ว ขึ้นต่อไปก็แซงทำไฮ ขึ้นไปใหม่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะย่อตัวลงมาใหม่อีกนะคะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่อย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะย่อแล้วก็ค่อยขึ้นต่อ คือการย่อเนี่ยจะย่อน้อยกว่าการขึ้นนะคะ ก็อันเนี้ยเราจะมองเห็นชัดว่าเป็นขาขึ้น เดี๋ยวเราตอนที่ไปดูในกราฟจริงจะเห็นชัดนะคะ แล้วในขาลงล่ะ ขาลงก็เช่นเดียวกันนะคะ สมมุติว่า กราฟมันลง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 มาใช่ไหมคะ ลงเสร็จก็ต้องมีแรงซื้อกลับไปบ้างนะคะ คือมีคนขายทำกำไรอะไรก็แล้วแต่ ก็แล้วก็ค่อยลงต่อ พอลงต่อเนี่ยก็จะลงมาต่อมาเสร็จทำ new low ใหม่ พอทำ new low เท่าไหนไม่รู้แหละ แล้วก็จะมีแรงซื้อกลับไปใหม่ใช่ไหมคะ แล้วถ้ายังเป็นเทรนลงต่อซื้อกลับไปได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็จะต้องลงมาใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทรนขาลง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า พอในเทรนขาขึ้นและเทรนขาลงเขาตี trend line กันยังไง เดี๋ยวตีจากตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เอาไม้บรรทัดมาจะให้ตีนั่น แล้วก็ลองดูนะคะ เขาก็จะตีจากตรงจุดนี้ค่ะ จุดที่มันเป็นทำ high นะคะ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย เขาจะตีจุดที่มันเป็น high นี้ แล้วก็ตีไป เห็นไหมคะ อันนี้คือเราวาดเองนะ มันก็เลยอาจจะพอดี ตีไปที่ใช้ไฮไลท์นี้นะคะ ไม่ได้ใช้เป็นเส้นปากกา เพราะว่าอยากจะให้เรามองว่ามันเป็นโซน อย่าไปมองว่ามันเป็นเส้นแบบบางๆ เส้นเดียว เป็นที่ราคาเดียว สมมุติว่าเป็นราคาเอ่อ หนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบมันจะต้องเด้งที่ หนึ่งพัน เป๊ะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อยากจะให้มองแนวรับแนวต้านเป็นโซนนะคะ คือในโซนระหว่างเนี้ย มันอาจจะหลุดมามั่ง หรืออาจจะลงมาไม่ถึงแลบๆบ้าง เนี่ยแหละคือตรงนี้นะคะ ก็คือสมมุติมันหายอยู่ตรงนี้ มันย่อขึ้นมา เวลาที่มันขึ้นมาอีกรอบเนี่ยเขาจะดูว่ามันทะลุแนวนี้ไปได้ไหมก็เป็นแนวต้านใช่ไหมคะพอแนวต้านทะลุขึ้นไปเนี่ยจากแนวต้านเปลี่ยนมาเป็นแนวรับเข้าใจไหมเพราะว่ามันทะลุไปเสร็จแล้วเนี่ย พอการย่อลงมาเขาจะดูว่าแนวต้านที่ เคยผ่านไปเนี่ยสามารถรับอยู่ไหมนะคะก็ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นที่ strong ก็มักจะทำมันก็มักจะรับอยู่นะคะอันนี้เราก็ตีอีกแนวหนึ่งนี่มี high ใหม่เราก็ตีไปนะคะ มันก็มักจะย่อมาอย่างนี้แต่เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงนะคะกราฟจริงมันไม่สวยงามแบบนี้แต่อันนี้คืออยากจะให้เข้าใจ concept ว่า ขึ้น ย่อลงมาขึ้นแล้วก็ย่อลงมาที่แนวเดิมแนวพวกนี้แหละค่ะที่เราจะต้องจับตาดูนะคะ ทีนี้ตรงนี้อย่างเช่นเช่นสมมุติว่าตอนนี้ราคามันขึ้นไปณจุดนี้แล้วณตอนที่มันย่อลงมาเนี่ยเราจะดูว่า แนวนี้รับได้ไหมนะคะเนี่ยแหละก็คือการการใช้งานของมันนะคะอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนะคะ ในขาลงเราก็มาดูกันนะคะ เวลาขาลงเขาก็จะดูว่า low เขาจะตีกันที่ low นะคะ low ตีไปเลยนี่เห็นไหมคะ ตีไปเสร็จ เวลาที่มันลงไปเสร็จแล้วเด้งขึ้นมาเนี่ยก็มักจะกลับตัวอีกครั้งหนึ่งที่แนวเดิมที่เขาเคยหลุดลงมานะคะเนี่ยพอมันลงมาเสร็จหลุดแนวนี้มาทำ new low แล้วเด้งขึ้นไปใหม่ไปติดแนวเดิมนะคะ พอเขาทำ low ใหม่แล้วพอมันเด้งเนี่ยเราเห็นมันมี low แล้วเราก็ตีไปใช่ไหมคะนี่พอก่อนที่จะลงมาจุดนี้หลุดลงไปตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะตีไปอีกเนี่ยมันย้อนกลับมา พอมันลงมาตรงนี้ก็สามารถย้อนมาอาจจะมาถึง low มาถึงแนวนี้ได้นะคะเราก็ลงต่อ อันนี้ก็คือ เป็นขาขึ้นอันนี้เป็นขาลงแล้วมีอีกแบบหนึ่งนะคะ คืออะไรก็คือไซด์เวย์ราคาไม่ไปไหนนะคะสมมุติว่าราคาไม่ไปไหนมันก็จะขึ้นโทษนะมันตีเป็นกรอบอยู่ เดี๋ยวเอาไม้บรรทัดลงก่อน อ่า ถ้ามันเป็น sideway ราคาก็จะวิ่งเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ทำ new high new low นะคะจะวิ่งเป็นอย่างเงี้ยจึ๊กๆแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้นะคะเป็นแบบ ไม่ไปไหนอ่ะนะคะมันก็จะเป็นโซนบนล่างนี่เขาก็จะตีกันแบบนี้นะคะ ตีไป แล้วก็ตีโซนล่างนะคะ ก็คือมองว่าเป็นแนวอันนี้ก็คือ อันนี้เป็นขาขึ้นอันนี้ขาลงส่วนอันนี้เป็น sideway นะคะหวังว่าตรงนี้เข้าใจ concept แล้วเนาะตีแนวรับแนวต้านก็คือหา high หา low เราจะตีที่จุดไหนเท่านั้นเองนะคะเห็น high ตรงไหนเห็น low ตรงไหนที่มันชัดเจนตีจากตรงนั้นได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟจริงกันค่ะ ทีนี้เรามาลองฝึกตีแนวรับแนวต้านกันจากกราฟจริงดูนะคะอันนี้เราจะเริ่มจากกราฟของเซตเลยนะคะตัวหลักเลยนะแล้วก็จะเริ่มจากกราฟ year นะคะอันนี้เป็นกราฟ year ใหญ่สุดละแท่งหนึ่งคือหนึ่งปีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราตีแนวรับแนวต้านจากที่เราฟังมาในตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะลองมาตีด้วยกันดูค่ะ อย่างแรกนะ เราดูก่อนว่า อันเนี้ยกราฟเอ่อถ้าเราดูเซตนะคะ มันเป็นขึ้นหรือลงใช่ไหมคะ มันมาทำ high ตรงนี้เห็นไหมคะ ราคาลงมาจาก low นะคะ ค่อยๆขึ้นขึ้น ตรงนี้คือ high ใช่ไหมคะ high เสร็จแล้วย่อลงมาทำ low นะคะ เสร็จแล้วขึ้นขึ้นมีย่อนิดนึง แล้วก็ขึ้นมาทำ high ตรงนี้ แล้วเริ่มย่ออีกทีนึงนะคะ เราก็ดูนะคะ คือถ้าจะถามความคิดส่วนตัวเนี่ยจะมองว่ามันต้องเป็นเทรนด์ขึ้นถูกไหมคะ เพราะว่าการย่อครั้งนี้เนี่ยถึงมันย่อลึกก็จริงย่อลึกมาก เพราะมันก็มีวิกฤตอะไรนั่นนี่ไปเรื่อยนะคะ แต่เขาไม่ได้ทำ low มันยก low มันสูงขึ้นนะคะ low ตอนแรกมันอยู่ณจุดนี้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาลงมาก็จริงแต่ไม่ไม่ได้ลงไปต่ำกว่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยกตัวขึ้นขึ้นขึ้นค่อยๆขึ้น อาจจะไม่ชันเท่าในขาแรก แต่ก็ขึ้นไปทำไฮเท่ากันแบบแนวเดียวกันเลยเห็นไหมคะ มาเริ่มตีแนวรับแนวต้านกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวตีจากเส้นนี้นะคะ อันนี้ใช้ eFin นะ วันนี้ตีแนวรับแนวต้านแค่เป็นเส้นตรงนะคะ ไม่ได้มีเส้นเฉียงอะไร เส้นเฉียงเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนึงนะคะ ตีเส้นแนวนอนนี่แหละตรงๆเลย อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันทำไฮตรงนี้ ตีไปเลยนะคะ อุ้ย อยู่ที่แท่งเทียนนี้ คืออันนี้มันไม่มีไฮไลท์นะคะ ก็เลยใช้ตีเป็นเส้น แต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ แนะนำว่าให้เรามองว่ามันเป็นโซนนะคะ อย่าไปมองว่ามันจะต้องเด้งเป๊ะๆที่จุดนี้จุดเดียว ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ โอเค ลองดูเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เริ่มตอนแรกเลย มันย่อลงมาแล้วก็เป็นเล็กๆเล็กๆอันนี้เราต้องตีไว้นะ เพราะว่ามันคือหนึ่งปีเลยนะ เนี่ยในแต่ละปีมันวิ่งนิดๆๆแล้วพอขึ้นมาตรงนี้ ถึงแนวต้านตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแนวต้านเดิม เพราะมันเคยทำไฮนี้อยู่ เขาเบรกขึ้นไปปีนี้เบรกเสร็จแต่มีย่อลงมาอีกใช่ไหมคะ แสดงว่าแท่งนี้มันยังไม่ยืนได้ คือมันยังข้ามโซนไปไม่ได้อะนะคะ แต่พอปีถัดไปแท่งนี้ถัดไปเนี่ยไปอยู่โซนนี้แล้ว คือเป็นเขียวทั้งแท่งเลย แสดงว่ามันข้ามโซนไปแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็แบบแรลลี่ขึ้นไปเลยนะคะ พอแรลลี่ขึ้นไปเสร็จ เราก็ดูต่อนะคะเขาไปทำ high ตรงไหน อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเรามาดูจากที่เห็นได้ชัดเนี่ย ตรงนี้อ่ะอาจจะตีได้ เพราะว่ามันมีมันมีหลายแท่งที่ยึกยักยึกยักก่อนจะไปใช่ไหมคะ เราก็ตีจุดนี้ก่อนนะ นี่ จุดนี้เนี่ย เอ่อ ที่ไม่ได้เลือกตีตรงนี้นะคะ เพราะว่าคือตอนนี้มันผ่านไปแล้วเราเห็นแล้วว่ากว่ามันจะขึ้นไปนะคะ มันมันมีแบบมาทำทรงตรงนี้แล้วค่อยขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันมีโซนตรงนี้มันมีหลายแท่งนะคะ ก็เลยมาตีตรงนี้ แต่ณวันนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะมีแท่งนี้นะคะ ก็คงจะตีตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นไฮสุด ใช่ไหมคะ ก็จะดูว่ามันเบรกขึ้นไปได้ไหมนะคะ แต่ตอนนี้อ่าตอนนี้มันผ่านไปแล้วเราก็จะเอาแนวที่มันเนี่ยมันมันแบบตรงนี้มันโดนหลายแท่งนะคะแล้วมันก็เป็นแบบแนวเปิดแนวปิดของแท่งเทียนของปีด้วยก็ถือว่าเป็นแนวที่สำคัญนะคะ พอมาแท่งนี้ ตรงนี้เห็นไหมคะ พอมันขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มาทำไฮตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ตีอีก อันนี้เราฝึกตีนะเราก็มาฝึกตีก่อนว่าจากอันเดิมเป็นยังไงเห็นไหมคะ อันเนี้ยอ่ะเราก็ตีที่ตรงนี้เสร็จแล้วพอถึงแนวเนี้ยราคามันเดิน ย่อลงมามันเริ่มลงลงลงใช่ไหมคะเราก็ดูแล้วอ้าวแนวที่มันเคยผ่านมาเนี่ย มันยืนมันมันมันมีสัญญาณกลับไหม แท่งเนี้ยเห็นไหมคะมันเริ่ม เป็นแบบเฮ้ยลงมาแล้วมาปิดตรงนี้ด้วยแล้วเป็นแท่งแบบลงแรงเลยนะคะพอปีถัดไปก็ลงมาเลยคราวนี้ลงหนักเลย มาติดมาดูแนวเดิมอันนี้คือแนวเดิมที่เราเคยตีไว้นะหลายปีแล้วอ่ะ มาติดแนวนี้เห็นไหมคะมาแนวเนี้ยมายืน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 โซนเนี้ยค่อยๆยึกยักยึกยัก ทำท่าแบบเอ่อฟอร์มตัวนะคะหลายปีเลยเนี่ยห้าปีเนี้ย ทำท่าฟอร์มตัวแต่ถ้าเห็นแท่งนี้แบบโอ้โหจะลงไหมแต่ถ้าเรามาดูจริงๆมันก็ยังไม่หลุดโซนนะคะถ้าเราแบบสามารถดูแนวรับแนวต้านตรงนั้นได้เนี่ยเราก็จะยังมองว่า อันนี้มันยังเป็นโซนที่เป็นโซนแนวรับของเราอยู่ อ่ะแล้วมันก็เริ่มขึ้นมาอันนี้เป็นแรงขึ้นมาละแต่ พอมันขึ้นมาเสร็จเราก็มาดูว่าแนวนี้เห็นไหมคะแนวนี้ที่เคยตีไว้มันติดติดแนวนี้แล้วก็ย่อลงมาอีก โอ้โหย่อลงมาแรงเลยถ้าเกิดมันย่อลงมาอีกเราต้องดูว่ามันจะมาถึงโซนนี้ไหม แต่มันกลับตัวค่ะแสดงว่าตอนเนี้ย ถ้าตอนนั้นที่ให้มองนะมันจะยกตัวขึ้นเนี่ยคือมันขึ้นแล้วมาติดโซนนี้แล้วอันนี้เป็นย่อ ย่อโดยที่โลเนี้ยยกสูงกว่าโลนี้แล้วนะคะ มันก็ขึ้นมาแท่งเนี้ยทะลุไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เขามาเทสไปแล้วทีนึงคือแบบติดแล้วก็ย่อแรงๆไปแล้วเคลียร์คนไปแล้วแหละรอบนึงนะคะ รอบนี้เลยผ่านขึ้นมาแต่ผ่านขึ้นมาเนี่ยแท่งนี้ก็ยังแบบว่ามาสู้กันต่อนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคยังยืนได้นะคะมันเป็นแค่แบบเป็นหางหางแท่งเทียน แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นมานะคะ มาทำท่าตอนนี้ยังไม่ถึงโซนแบบมันมันก็ถ้าเรามองเป็นโซนนะคะมันก็ใกล้ๆโซนเดิมแล้ว แท่งนี้ทำตัวเหมือนกับว่ามันจะผ่านไปแล้วเพราะว่า มันขึ้นปีนี้นี่ขึ้นมาแล้วก็ทะลุมาปิดที่แบบ เหมือนกับจะทะลุโซนแต่ถ้าเรามองเป็นโซนนะคะอย่าลืมว่าโซนนี้ ไฮของมันอ่ะจะต้องอยู่ตรงนี้นะคือพอมันทะลุเราต้องมาดูแล้วว่า จริงๆไฮของโซนนี้มันอยู่ถึงตรงนี้เลยแท่งนี้ยังปิดไม่ถึงนะคะ พอปีถัดไปทำแหลมขึ้นไปเลยนะคะแต่พอ เป็นราคาปิดของแท่งนี้จบปีเนี่ย ไม่สามารถปิดแบบทำ new high ได้ คือทั้งปีเนี่ยทำ new high ไปจริงอยู่นะคะ เหมือนทำให้คนคิดว่า เอ้ย เซ็ตทำ new high แล้วกำลังจะแบบขึ้นไปทำแบบขึ้นต่อเนื่องแล้วอย่างเงี้ยเป็นแรลลี่แล้ว แต่สุดท้ายก็ลงมาปิดต่ำกว่านะคะ ไม่มี new high นะคะ ราคาปิดนะ ราคาปิด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มลงเห็นไหมคะ แท่งอันนี้เนี่ยเป็นมันมันมีหางยาวๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเอ่อเปิดไปเนี่ยในระหว่างทางปีเนี่ยขึ้นเป็นแท่งเขียวก็จริง แต่ว่าสุดท้ายก็ลงมาปิดเกือบจะแดงเลยนะ พอมาแท่งปีนี้ quarter แรกก็อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่นะคะ เจอพิษของโควิดไปช่วงกักตัวไปลงแรงเลย แต่ตอนนี้สวนขึ้นมาเป็นอันนี้อยู่ ทีนี้ตอนที่มันลงนะคะ ก็มาดูแนวรับแนวต้านอย่างนี้แหละ เราก็ตีมาจากเอ่อ time frame ใหญ่เลยว่า ในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นโซนไหนบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเกือบจะมาถึงโซนนี้เลยนะคะ โซนนี้ที่โซนนี้นี่มีนัยยะมากนะคะ เพราะว่ามันติดมาหลายก้อน คือหลายแท่งอะที่เคยติดมาในอดีต แล้วก็ตอนนี้ยังมาไม่ถึง แล้วมันเด้งเลยไหม หรือว่าเดี๋ยวมันจะลงมาอีกไหม อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ แต่ยังไงเนี่ยในภาพใหญ่ๆเลยจริงๆอะเซตยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่ามันยก low อยู่ แล้วตอนนี้ low นี้ก็มองว่ามันยังยกอยู่นะคะ ก็ติดตามมันต่อไป ตอนนี้มองว่าในกรอบของเอ่อกราฟปีนะคะ กราฟ year เนี่ยอยู่ยังอยู่ในโซนนี้ ก็จะมองว่ามันเป็นโซน เก้าร้อย เนี่ยไปถึง high ตรง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ อันนี้คือภาพใหญ่จริงๆ เราก็จะเห็นว่าถ้าภาพใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะตีง่าย แล้วมันก็มีนัยยะด้วย ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าเห็นเลยว่าโซนพวกนี้ราคามันกลับมามา test มาเด้งมาอะไรตลอดนะคะ ก็สามารถดูเป็น guideline ไว้ได้ค่ะ ทีนี้เราก็จบการวิเคราะห์ฝึกตีจากภาพใหญ่สุดนะคะ คือกราฟ year แล้วนะคะ ลองไปฝึกตีใน time frame เล็กลงเล็กลงได้นะคะ ก็คือ quarter month week ไล่ไปได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะขอกระโดดไปที่กราฟ day เลย เพราะว่าไม่งั้นถ้าทุก time frame เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะคลิปเรามาที่กราฟ day กันดูนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่กราฟ day เนี่ยทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วนะคะ เราก็กดให้มันเต็มนะ ให้มันโหลดมาให้หมด เห็นไหมคะ ภาพมันจะต่างกับกราฟ year เลย เพราะว่าอันนี้มันหนึ่งแท่งคือหนึ่งวัน ข้อมูลนี้มันมีถึงแค่ปีสองห้าหกสองนี่เองนะคะ มันก็ไม่ไกล แต่เราสามารถตีแนวรับแนวต้านที่เรานี่มาได้นะคะ เริ่มจากเราเริ่มมาจากทางซ้ายก่อนนะ ค่อยๆดูกันมานะคะ อันเนี้ยตอนแรกอุ้ย low อยู่ตรงนี้ก่อนนะ low อยู่ตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ ราคาพอทำขึ้นมาพอมันลงมาที่ low เดิมมา test หลุดไหม ตอนแรกเหมือนจะหลุดนะคะ แต่ว่ายึกยึกยักยักขึ้นมาแล้วกลับมาโซนเดิม กลับมาโซนเดิมนะคะ ถ้าเราเผลอ short ไปพอมันกลับขึ้นมาโซนเดิมก็ cut loss เท่านั้นเองไม่มีอะไรนะคะ ไม่ต้องไปเถียงมัน อะไรอย่างงี้ค่ะ ดูตามตามแนวที่เราตี มองให้มันเป็นโซนเอาไว้นะคะ ถ้าเรามองเป็นโซนเราอาจจะยังไม่เข้าก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะคิดว่ามันหลอกเราไหม ทีนี้พอเขาขึ้นมานะคะ ขึ้นมาอ้าว เอ๊ะนี่ high ตรงนี้ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นมาตรงนี้มา test ที่ high เดิมนะคะ ตรงนี้ high นี้ high นี้ ขึ้นมา test high เดิมเสร็จ ทะลุขึ้นไปนะคะ เหมือนจะขึ้นไปได้ อ่ะแต่ว่าเริ่มย่อลงมา พอเริ่มย่อลงมาถึงถึงแนวนี้ก็ซึ่งเป็นแนวที่เขาทะลุไปได้ใช่ไหมคะ เราจะมองว่ารับอยู่ไหม มันหลุดลงมาเราก็ตี high นี้เอาไว้ด้วยเลย เพราะว่าเนี่ยมันเริ่ม test สองรอบ แล้วก็เริ่มย่อกลับลงมาใช่ป่ะคะ ย่อลงมาหลุดโซนนี้ แล้วมีทำท่ายึกยักเหมือนแบบยังไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยกราฟ day นี่เล่นตามโซนตลอดเลยนะ พอมันลงมาเสร็จ มาถึงโซนเดิมเนี่ยทำเป็นฉลับแต่จริงๆไม่ฉลับนะ ตรงนี้ขอขยับเส้นค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราตีจาก low ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันเคยหลุดไปแล้วแล้วกลับขึ้นไป พอมาตรงนี้มันเหมือนจะหลุดอีก แต่จริง ๆ มันควรจะอยู่ตรงแถวนี้ละลงมาเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะพอดีกว่าเนาะ มันก็มาตรงถึงโซนเนี้ย เด้งกลับขึ้นไป ตรงนี้เป็นกรอบแล้ว เด้งกลับขึ้นไปทำที่แนวเดิม แล้วลงมานะคะ ลงมาที่โซนเดิมอีก พอเด้งคราวนี้เห็นไหมคะว่ามันทำ low ต่ำลง คือไม่ไอ high ของมันเนี่ยไม่สูงขึ้นละ ก็ต่ำลงต่ำลง พอมาตรงนี้เริ่มหลุด หลุดอีกทีนึงแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ทำ high เท่าเดิมเลยนะ เหมือนกรอบมันเริ่มขยับลงอะค่ะ จากตรงนี้ตอนนี้กรอบแรกนี้นะ high low ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้มันเริ่มมาเป็นกรอบนี้ละ high แล้วตรงนี้ก็เป็น low ตรงนี้นะคะ เริ่มกรอบก็เริ่มทำแบบขยับลงมาด้วยใช่ป่ะคะ เด้งมาเหมือนเดิมเลย เท่าเดิมไม่ได้ทำ high ขึ้น ลงมาคราวนี้ high เริ่มต่ำลงใช่ไหมคะ แล้วก็เริ่มหลุด คือตอนนี้จริงๆถ้าเกิดเราค่อยๆอ่านมันมา เราจะเริ่มสังเกตว่าภาพเนี้ยมันทำมันทำเหมือนเป็นเทรนลงอยู่แล้วนะคะ คือ high low ตอนนั้นไม่รู้แหละว่ามันมีใครรู้หรือเปล่าว่ามันจะเกิดไอโคโรนาไวรัสอะไรขนาดนี้ แต่เทรนมันลงมาอยู่แล้ว ตามในภาพ day นะ ถ้าดูจากแค่นี้เลยนะ ไม่ต้องมี indicator อะไรทั้งนั้นเนี่ย high low high low แล้วก็แนวรับแนวต้านที่เราลงมาเนี่ย high และ low แล้วก็ต่ำต่ำต่ำลงมา เริ่มหลุด เห็นไหมคะ หลุดเสร็จ high เนี้ยก็ไม่ชนะ high นี้ใช่ไหมคะ ก็เริ่มนี่มาตรงโซนนี้แทนนะคะ high นี้ก็มาอยู่ตรงนี้นะ ซึ่ง high ตรงโซนนี้มันก็คือโซนเดียวกับที่มันเคย test ตรงนี้แหละ พอหลุดลงมาตรงนี้นะคะ คราวนี้หลุดแรงเลย หลุดแรงเห็นไหมคะว่าพอมันเด้งขึ้นไปเนี่ย มีแรงแรงซื้อกลับไปเนี่ย ก็ไปติดโซนนี้เลยนะคะ โซนเดิม โซนที่มันเนี่ยที่มันหลุดลงมา เพราะฉะนั้นโซนพวกนี้ใช้ได้เสมอนะคะ อยากจะให้เราอะฝึกสังเกตดูเอาไว้นะคะ ทีนี้เห็นว่าพอมันหลุดลงมาเนี่ย แล้วก็หลุดหลุดยาวลงมาเลย มาถึงยาวไปเลยอะเป็น gap เราก็เริ่มไปตีไว้ละนะคะ ว่าใน day low มันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ low สุด แต่ถ้าเราจะตีเป็นโซนก่อน มันจะมาถึงโซนเนี้ย มันก็ต้องผ่านมาตรงนี้ก่อนใช่ป่ะคะ ตรงนี้มันแตะกันเยอะสุด มีหลายแท่งแตะ เราก็ก็ตีไปตรงนี้ แต่พอมันลงมาเนี่ย ถ้ามันแหลมลงมาเราต้องรู้นะคะ เราต้องรู้ว่าจริงๆ low ล่างสุดของมันอยู่ตรงนี้ เราก็อาจจะต้องขยับเส้นหรือว่าตีเพิ่มมาดูว่ามันหลุดจริงๆไหม พอมันเด้งขึ้นมา เนี่ยอ่าแนวตรงนี้เราก็อาจจะตีไว้ก่อน เพราะมันเป็นแนว gap ใช่ไหมคะ แนว gap ตรงนี้อ่าเปิดเปิดไปเสร็จมันก็ขึ้นขึ้นมา เราก็ตีแนวต่อไปนะคะ หาต้านหาต้าน นี่นะคะ ตีต้านไว้ได้ ตรงนี้เนี่ยอ่าทำไมมันถึงยึกยักตรงนี้ โทษนะคะ ขอขยายแนวนี้ออกหน่อยจะได้เห็น ตรงนี้ก็คือ อันนี้มันเป็นเส้นที่เอ่อเขาชนกันเยอะที่สุดใช่ไหมคะ ในสาม สาม สามแท่งเนี้ย เห็นไหมคะ มันก็มา test ตรงนี้พอดีเลย แล้วก็คาบเส้นคาบเส้น แล้วก็ขยับ จริงๆ แท่งนี้ยืน ยืนขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าเราขยับเส้นว่าเป็น high นี้นะคะ ก็คือ high ของไอ้เกาะนี้มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ ยังไม่ข้ามไป แต่แท่งนี้ข้ามแล้วนะ ก็คือเราจะต้องมา ทีนี้เราต้องมาดูแล้วว่ามันจะอยู่โซนนี้ต่อไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นกราฟ day นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยถ้าลองไปฝึกตีดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยตีไปฝึกตีดูจาก time frame ใหญ่ๆก่อน เพราะ time frame ใหญ่จะตีง่ายกว่า แล้วมีนัยยะด้วยนะคะ มันไม่ใช่ตีง่ายอย่างเดียว มันมีนัยยะสำคัญด้วย ถ้าเราตีเสร็จแล้วเราคอยดูพฤติกรรมราคาว่ามันเด้งขึ้นไปตรงเจอเส้นแนวรับแนวต้านพวกนี้ มันทำพฤติกรรมยังไงแลบแล้วทำ high low ไหมนะคะ เราจะสามารถอ่านกราฟอ่านทิศทางของราคาได้ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ จากที่เราพูดมานะคะ การตีแนวรับแนวต้านของเราก็บอกว่าให้มองจาก high กับ low ใช่ไหมคะ เห็น high low ตรงไหนที่มันชัดเจนตีไปได้เลย แต่อันนี้เนี่ยเราเป็นการฝึกมาจากการตี swing high swing low ก็คือในรอบที่มันขึ้นทำ high แล้วก็ทำ low เนี่ยเราก็ตีจากตรงนั้นใช่ไหมคะ ทีนี้จะมานำเสนออีกทีนึงค่ะ บางคนเขาก็บอกว่า เออ มองไม่ออกอะไรเงี้ยว่าจะตีตรงไหนเป็น swing high swing low ก็มันไม่จำเป็นจะต้องตี swing high swing low ก็ได้นะคะ บอกแล้วว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย มันเป็นกรอบของเราเอง เราอยากจะตีตรงไหนเนี่ย เรามองว่าตรงไหนมันเป็นแนว action ของเราตีไปได้เลยนะคะ อย่างที่เทรดอยู่เนี่ย ก็จะชอบตีเป็น high กับ low ของ day high กับ low ของ week ที่แล้ว high กับ low ของเดือนที่แล้วอย่างเงี้ย ตีได้หมดเลยนะคะ เช่นสมมุติ คือใน eFin อาจจะตียากหน่อยนะคะ ถ้าเราจะตี high low ของ day ใช่ไหมคะ มันก็คือแท่งนี้ เราก็เอามาตีเลย แต่ day โทษนะคะ คือมันแท่งมันเล็ก ปกติจะตี week กับ month เอ่อเราก็เปิดมาที่แท่ง week ใช่ไหมคะ เนี่ย week คือแท่งนี้ ซึ่งเป็น week ของ week ที่แล้วนะคะ week week หน้าเนี่ยยังไม่เริ่มใช่ไหม เวลาเราทำการบ้านเราก็ตี จะตี high low แบบนี้ค่ะ นี่เป็นกรอบของ week ที่แล้วนะ ที่มันวิ่งอย่างนี้ อ่า เราก็จะรู้ไว้ อีกอันนึงก็คือไป month ใช่ไหม เราก็ไป month month ก็เพิ่งจบไปเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเป็นวันสุดวันสุดท้ายของเดือนแล้วก็เอ่อ week ด้วย มายัง month ยัง มันอ่านี่นะคะมันก็คือแท่งเขียวเนี่ยแหละเราก็ตี high ของมันเนี่ยพอดีมันมันเป็น high เดียวกับ week เพราะว่ามันขึ้นมาปิดตอนวันสุดท้ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นโซนเดียวกันอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบสองเส้นทับกันนะคะ นี่แหละก็จะเป็นกรอบนะคะที่สามารถตีได้เหมือนกัน คืออยู่ที่เราเลยค่ะอันเนี้ย อันนี้เราอาจจะมองแค่ว่าเป็นกรอบการเทรด ใน week แต่ละ week แต่ละ week เราก็จะหากรอบในการเทรดของเราแบบแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเรามองสวิงเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติเรามาดูมัน <laughs> อันนี้พอดีมันเห็นชัดเจนเลยนะคะแท่งเนี้ย high นี้ขึ้นมาชน high นี้แท่งนี้ก็ก็ชนไปอีกค่อยทำขึ้นไป high นู้นแล้วพอมันตกลงมา แนวต้านเดิมก็กลายเป็นแนวรับนะคะเสร็จแล้วตรงเนี้ยมันย่อลงมาแบบมันหลุดอ่ะมันหลุดโซนเห็นไหมคะเนี่ยดูจากตรงนี้ก็สังเกตเห็นเหมือนกันแล้วมันก็หลุดลงมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคือจะสรุปว่าการตีแนวรับแนวต้านเนี่ย ไม่ต้องไปยึดติดว่ามันเป็น swing high swing low เราอยากจะตี high low ของ day ก็ได้คือเราจะใช้กรอบอันไหนที่มันเป็นแนว action ของเราอะค่ะใช้ได้หมดนะคะให้เราเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มองพฤติกรรมราคาให้ออกว่าผ่านแนวเนี้ยฉันจะ action ยังไงยังไงก็เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้พอเราเข้าใจในเรื่องการตีแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยเขาเอามาใช้กันยังไงได้บ้างนะคะ มันก็สามารถอย่างที่บอกนะคะ มันเอามาเป็นจุด action ของเราได้นะคะเราสามารถมองว่า แนวนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราซื้อดูจากอันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะคะสมมุติเราตัดสินใจว่าเอ้ยมันรับที่โซนนี้ได้อันนี้เป็นโซนแนวรับที่เราเคยตีไว้ใช่ไหมคะ แท่งนี้มันยืนได้ถ้าเราตัดสินใจแบบนั้นแล้วนะคะเราเข้าซื้อที่ราคาเปิดแท่งนี้อ่าเข้าซื้อไปเสร็จ เราก็ใช้แนวถัดไปเนี่ยเป็นแนวที่จะ take profit ได้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นแนวทำกำไรของเราได้สมมุติมาถึงแท่งนี้บางคนบอกอ่ะมันไม่ถึงแล้วมันมาย่อเนี้ยทำยังไง อันนี้อยู่ที่การจัดการของเราแล้วคือถ้าเรามามองตรงนี้เป็นที่มันผ่านไปแล้วจริงๆมันไปถึงถูกไหมคะแต่ก่อนจะไปถึงมันย่อไงเราจิตใจจะทนได้ไหมที่มันย่อมาสองแท่งเกือบมาเป็นราคาที่เราเข้าเลย มามองตรงนี้มันมองง่ายอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอดีตใช่ไหมคะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะตลาดมีการ สับขาหลอกเราตลอดเวลานะคะมันไม่ให้เราทำกำไรง่ายๆหรอกไม่ให้เราขึ้นสวยทีเดียวแล้วโอ้โหเก็บกำไรกลับบ้านเขาต้องหลอกเราว่าเฮ้ยพอลงมาแท่งนี้เราอาจจะเฮ้ยมันย่อมันยังไม่ถึงลงอีกแท่งนึงโอ้โหจะเกือบถึงทุนแล้ว หลายๆคนเนี่ยก็ยอมขายออกไปก่อนนะคะก็คือแทนที่จะกำไรขึ้นไปเยอะกลายเป็นกำไรน้อยแล้วก็จะเริ่มไม่มั่นใจในระบบอย่างนั้นอย่างนี้ละ ที่จะแนะนำนะคะคือเราควรจะอาจจะทำได้คือแบ่งแบ่งขายทำกำไรไปก่อนหรือว่าถ้าเราคิดว่ามันเข้าโซนเราแล้วอย่างที่บอกนะให้เรามองเป็นโซน ถ้าเราพอใจกำไรตรงนี้ปิดไปหมดเลยก็ได้ถ้าเราคิดว่าเอ้ยฉันมั่นใจมันจะต้องไปได้อีกแบ่งเก็บกำไรออกมาก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก็ได้ค่ะเพราะถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันลงมาจริงๆยังไงมันก็เรายังมีกำไรอยู่นะคะก็ไม่ต้องเสียดายตรงนั้น เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การจัดการบริหาร position ของเรานะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ พวกโซนที่เราตีแนวรับแนวต้านจะเป็นโซนที่เรา action ทั้งหมด คือเอาไว้ทำกำไร และตรงนี้ก็เป็นจุดเข้า ถ้าสมมติเรามองตรงนี้เป็นจุดเข้า คือก่อนที่มันจะลงมาถึงใช่ไหมมันแดงแดงแดงมา มีแนวนี้อยู่ เอ้ย เราเล็งไว้ละ จุดนี้นะ ฉันจะ action อะไรสักอย่างนึงจะเป็นจุดเข้าของเราไหม จะรอเข้า buy อยู่ ถ้ามันมีแท่งเทียนที่ทำท่ากลับตัวนะ ยืนได้นะ จะเข้า buy อ่ะ เป็นจุดเข้า จุดออก อีกจุดหนึ่งก็คือสามารถเป็นจุด stop loss ได้ค่ะ ถ้าเรามองว่าโซนนี้เนี่ย เป็นจุดที่เราเข้าซื้อแล้วอะถ้ามันวกกลับตัวลงมาอีก หลุดตรงนี้นะ หลุดแบบหลุดแบบเป็นสัญญาณอะไรของเราก็แล้วแต่ที่เรามองว่ามันต้องหลุดเต็มแท่ง ราคาปิดหลุดลงมา ฉันจะ cut loss ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้ได้นะคะ สรุปแล้วนะคะ แนวรับแนวต้านมีประโยชน์มากนะคะ เป็นโซน action ของเรานั่นเอง โซนแบบว่าเราไว้ทำเป็น war zone นะคะ แบบทำสงครามเลยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจในกรอบของเราโซนของเราว่าเราจะ action ยังไงนะคะ วาง money management ให้ดีนะคะ วางเงินให้ดี เข้าตรงนี้ออกตรงนี้จะเข้าเท่าไหร่ แบ่งออกไหมนะคะ ถ้ามันไปไม่ถึงเป้าหมายที่เราไอ้นี่ เวลาจะ cut จะ cut ยังไง คือเราทำให้เคลียร์นะคะ เก็บประสบการณ์จากคือเราฝึกตีก่อนนะคะ จากแนวรับแนวต้านในหลายๆ time frame ในหุ้นที่เราทำการบ้านมาอยู่ไปฝึกแนวตีแนวรับแนวต้านเลยค่ะ ว่าแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง แล้ววางแผนไว้เลยว่าถ้ามาแนวนี้เนี่ยมันกำลังจะขึ้นมาถึง หรือว่ามันกำลังย่อมาถึง เราจะ action ยังไงยังไง มันนำท่ายังไง แล้วเราจะ action แบบนี้นะคะ รับรองค่ะว่าเราจะเทรดได้ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ก็สำหรับคลิปในเรื่องแนวรับแนวต้านวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปในเรื่อง อินดิเคเตอร์ อื่นๆออกมาอีกนะคะ ถ้าสนใจก็ฝากกดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ